สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม EieikoGamnig คนเดิมคนนี้นะครับผม และจากที่คลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือคลิปศึกดวลอะไรต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับหมาเฝ้าบ้านแมนผมก็ได้ทำคลิปลงไป ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ที่ศึกดวลฮีโร่นั่นเอง ซึ่งผมก็เข้ารอบ เออ ไม่เห็นมีชื่อเราเลยครับ เข้ารอบแค่สามสิบสองทีมครับผม ผมแพ้ให้กับคุณคนจีนพลังสิบห้าล้าน โอ้ มาดูกันนะครับว่าผมแพ้ได้อย่างไรนะครับ นี่ตัวหลักๆเลยก็คือที่แพ้ นั่นก็คือเจ้าเจนอนครับผม โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าผมแพ้ยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคอนเทนต์หลักนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับของอีกฝ่ายได้เปิดก่อนนะครับ ultimate skill ของหมาเฝ้าบ้านแมนทางซ้ายอัดเข้ามาใส่หน้าผมก็ไปสามล้านสามแล้วก็ตามด้วยโมเมงไรเดอร์ของอีกฝ่ายนะครับ ultimate skill buff ให้เจนอนนะครับเพิ่มความเร็วและความแรง ultimate skill สวนกับใส่ทีมทั้งผมปังเข้าทั้งทีมสิบสามล้านโอ้โหนอนแม่งเทพมาทั้งหมดสามตัวแล้วตามด้วยกาโลไล่สับอีกหนึ่งที่คราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนของผม ultimate skill สวนกลับขึ้นไปในแถวหน้าปังห้าล้านเก้าโอ้โหแรงกว่าหมาเฝ้าบ้านเขาเยอะมากนะครับแล้วก็ถูกสวนกลับมาหนึ่งที่ตามด้วยกาโลของเรานะครับ ultimate skill สวนกลับไปปังโอ้โหเข้าไปสามล้านถือว่าเบามาก และคราวนี้กาโลของอีกฝ่าย ultimate skill สวนกลับมาอีกหมาเฝ้าบ้านแมนยังติดไม่ย่อท้อโอ้โหดักชายก็ลงกลับไปนอนกับพื้นแน่นอนคราวนี้ซอมบี้แมนยิงกลับมาที่หมาเฝ้าบ้านตายแล้วก็โดนต่อยจากดาร์กชายอีกที่เรียบร้อยครับ one turn kill เจนอนสิบสามล้าน ไม่กอดโอ้โหนี่แหละครับผมก็เลยแพ้นะครับและคราวนี้ผมก็เลยมารีวิวดีกว่าครับสำหรับศึกดวลฮีโร่และผู้ที่ได้รับอันดับหนึ่งนั่นก็คือคนที่ชนะผมไปนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรอบรองชนะเลิศของฝั่งท้าชิงก่อนนะครับผมคุณเซเวสสวีสวสวัสสวีท <laughs> โอเคหมาเฝ้าบ้านแมนของคุณเซเวอร์นะครับ ultimate skill เข้าไปหนึ่งที่สองล้านหกแล้วก็ตามด้วยโมเมงไรเดอร์นะครับ ultimate skill ป๊าบ buff ให้เจนอและเจนอนะครับเพิ่มความเร็วมาเพิ่มความแรงเข้าไปอีกโอ้ยแต่ของอีกฝ่ายได้เร็วกว่านะครับ ultimate skill ส่วนกลับมาโหลำมวยไทเก๊กเข้าไปเก้าล้านสับคืนเข้าไปหนึ่งที่ ultimate skill ของเจนอสสวนเข้าไปหนึ่งที่บัมสิบสามล้านโอ้โหโคตรแรงแรงพอๆกับแชมป์เลยนะครับคราวนี้ ultimate skill ของกาโร่สวนกลับไปหนึ่งที่ปั๊มหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับแล้วก็ตามด้วยซอมบี้แมนยิงคืนกาโร่สวนเข้าไปหนึ่งที่ ติดไม่ดับเข้าไปหนึ่งครั้งคราวนี้เจนอสของอีกฝ่ายเตะเข้ามาเพราะไม่มีลูกไฟ คราวนี้สวนกลับไปที่ของกาโลตามด้วยดาร์กชายต่อยคืนใส่หมาเฝ้าบ้านแมนโหบอกว่าเบาๆเข้ามาสองแสนคราวนี้ซอมบี้แมนยิงกลับไปหึงไม่ติดกระดูกหักอีกตั้งหากคราวนี้ ultimate skill ของฝั่งคุณสเวิร์บยัดเข้ามาโอ้โหหกแสนตามด้วยกาโลของอีกฝ่าย ultimate skill สวนกลับมาปกปากปกปากปากสับเข้ามาเปี้ยงโอ้โหห้าล้านสองโหดแรงก็ตามด้วยเจนอนของฝั่งคุณเซเวอร์นะครับ ultimate skill สวนกลับขึ้นยิงเข้าไปน่าจะปิดฉากหรือเปล่าปามเข้าไปห้าล้านยังไม่ปิดฉากคราวนี้กาโลผมก็สวนกลับไปทีของคุณเซเวอร์สับเข้าไปลำมวยเก้าแสนโอ้โหยังอึดอยู่ ultimate skill ของซอมบี้แมนซ้ำเข้าไปอีกรอบนึงจะอยู่ได้หรือเปล่าไม่รอดครับโอ้โหก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยมาดูคู่ของผู้ที่เป็นชนะเลิศรอบรองชนะเลิศกันดีกว่าจัดเข้าไปครับสำหรับตอนนี้นะครับ Tank Top Master ของฝ่ายคุณ สเวอร์นะครับ ultimate skill ใส่กับเอคนจีนนะครับ ultimate skill เข้ามาหนึ่งล้านสี่แสนติดโล่เข้าไปโอ้โหกาโลเขาสับแล้วก็กระบองเหล็กสวนเข้าไปหนึ่งที่โล่แตกคราวนี้ ultimate skill สวนกลับมาสี่ล้านสี่นะครับแล้วก็ตามด้วยกาโลสับเข้าไปเจน้อยของอีกฝ่าย ultimate skill สวนกลับมาหนึ่งทีไม่น่ารอดจังหวะนี้ปามเข้าไปเจ็ดล้านเจ็ดโอ้โหแรงแต่ว่าทำไมรู้สึกเบาอ๋อสี่ target นั่นเองครับผมคราวนี้นะครับซอมบี้แมนของ ฝั่งคุณจีนนะครับ ultimate skill สวนกลับมาป้ามเมื่อฮิวเข้าไปเจ็ดแสนโอ้โหถือว่าเบามากนะครับแล้วก็ตามด้วยดาร์กชายต่อยดาร์กชายหนึ่งที่หนึ่งล้านไอหนึ่งแสนเก้ากาโล ultimate skill สวนกลับมาโอ้โหโคตรแรงป้ามใส่เข้ามาเก้าล้านแรงจัดๆครับตามด้วยดาร์กชายนะครับต่อยซอมบี้แมนหนึ่งที่เข้าไปเก้าแสน ซอมบี้แมนติดไม่ย่อท้อนะครับเอ้ยติดไม่ดับยิงเข้าไปหนึ่งที่จากซอมบี้แมนและคราวนี้ Tank Top Master ultimate skill ใส่แถวกลางใส่ซอมบี้แมนกับดาร์กชายไปหนึ่งล้านห้าแสนนะครับแล้วตามด้วยสับเข้าไปหนึ่งที่กับหมาว่าบ้านแมน ultimate skill เพื่อบล็อกพลังแล้วโหกาโลยังอึดอยู่ได้คราวนี้สวนกลับคืนมาหนึ่งที่ ultimate skill ของเจนอนเพื่อปิดฉากอย่างแน่นอนจังหวะนี้สับเข้าไปโอ้ยังติดไม่ย่อท้อและก็ยังมีอีกหนึ่งครั้งนะครับซอมบี้แมนฟื้นจากความตาย ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งที่สาบันแขนใส่โอ้โหยังอึดอยู่เข้าไปห้าล้านไอ้ห้าแสนแต่ว่ายังทนอยู่ได้ คราวนี้มีใช้ดูสับเข้าไปทุ่มโล่เข้าไปครับจังหวะนี้แต่ว่ากาโลก็สวนคืนกลับไปหนึ่งที่ อ้ำลำมวยเข้าไปหกล้านหนึ่งหืออย่างแรงคราวนี้ ultimate skill เพื่อฮิวเลือดใส่ซอมบี้แมนไม่ใช่ใส่หมาเฝ้าบ้านแมนนะครับปั๊มเข้าไปหนึ่งล้านหกแสนเพื่อฮิวโหฮิวเข้ามาอย่างเยอะ ultimate skill สวนกลับขึ้นไปคราวนี้สู้กันอย่างสูสีคราวนี้ ultimate skill ของเจนอสผมคิดว่าน่าจะปิดฉากเลยไม่ว่าเลือดเยอะขนาดไหนโดนเข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยครับหนึ่งล้านเก้า อย่างแรงคราวนี้นะครับเราก็มาถึงรอบชิงชนะเลิศของ ศึกดวลฮีโร่ กันนะครับผม สำหรับในรอบนี้นะครับก็จะมีแต่ตัวเจนอสยิงโหดๆนะครับสิบสามล้านกับสิบสามล้านทั้งคู่เลยคราวนี้ตัวละครของทั้งสองฝ่ายนะครับน่าจะเหมือนกันเดเดโอโหและจัดเรียงกันอย่างกับฝาแฝดคราวนี้ ultimate skill ของฝั่งซ้ายมือคนจีน ultimate skill สวนกลับไปก่อนหนึ่งที่ปามเข้าไปสองล้านเจ็ดแล้วก็ตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนของคุณเซเวอร์นะครับ ultimate skill สวนกลับคืนไปสับไปแถวหน้าปามเข้าไปสามล้านหนึ่งโอ้โหแรงกว่าอย่างเห็นเห็นคราวนี้ ultimate skill ของมูเมงไรเดอร์ buff ให้เจนอสนะครับ ultimate skill โอ้โหถูกสวนไปจากกาโล ultimate skill ของเจนอส ultimate ปั๊มเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหสิบหกล้านโอ้โหแต่ว่ายังถึกอยู่ได้นะครับสิบหกล้านหรือหนึ่งล้านหกปะ ดูไม่ทันจังหวะนี้ ultimate skill สวนกลับไป buff ใส่เจนอสแล้วครับและเจนอส ultimate สวนคืนหนึ่งที่บัมโอ้โหสิบสี่ล้านผมคิดว่าน่าจะสิบหกล้านแน่เลยจังหวะนั้นคราวนี้นะครับกาโลของคุณเซเวอร์นะครับสวนกลับคืนไปสับเข้าไปเฉยๆนะครับแล้วก็สับสวนกลับมาจากกาโลกาโลก็สับสวนกลับไปหนึ่งที่และคราวนี้ก็ยิงจากซอมบี้แมนปั๊มซอมบี้แมนฟื้นจากความตายแล้วก็ยิงใส่ซอมบี้แมนของเขาปั๊มเข้าไปสามแสนคราวนี้ต่อยต่อยกลับคืนมาคราวนี้ก็เป็นการวัดจากการต่อยนะครับผมไม่ได้มี ulti skill การโจมตีธรรมดากันไปคราวนี้ ultimate skill ของหมาเฝ้าบ้านแมนของฝ่ายสีฟ้าคนจีนงัดเข้าไปหนึ่งที่สองล้านนะครับสอง target คราวนี้ ultimate skill ของคุณเสเวอร์ ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งที่ปั๊มสองล้านธรรมดานะครับแล้วก็ตามด้วยเจนอสนะครับฝั่งสีฟ้า ultimate skill ก่อนผมว่ามีความเร็วมากกว่านะครับ ultimate skill สวนกลับไปบามเข้าไปห้าล้านแปดโอ้โหเจนอสคราวนี้ก็สวนคืนกลับมาหนึ่งทียิงลูกไฟระเบิดแปดล้านเจ็ดโอ้โหอย่างแรงคราวนี้สับนะครับเพื่อฮิวเลือดให้กับฝั่งตัวเองนะครับแล้วก็เกือบตายคราวนี้ซอมบี้แมนสะบั้นแค้นคืนนะครับปั๊มเข้าไปเก้าล้านสาม เก้าแสนสาม เก้าล้านสามอะไรล่ะ ultimate skill ของดาร์กชายสับเข้าไปหนึ่งทีสองละสองแสนเจ็ดนะครับแล้วก็ตามด้วยเจนอสของอีกฝ่าย สวนเข้ามาน่าจะตายหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมโอ้โห เจนอสใครเร็วกว่าคนนั้นก็มีสิทธิ์ชนะได้นะครับ สำหรับคนที่เป็นแชมป์ในรอบนี้ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีมากๆนะครับผมแล้วก็ที่ผมได้สู้กับเขาถือว่าเป็นบุญมากๆนะครับ <laughs> ที่ได้เจอเขา จริงๆผมกะจะเข้าแปดทีมสุดท้ายนะแล้วก็ไปรอลุ้นสักหน่อยแต่ เสียดายครับโอ้โหแพ้เป็นที่เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรครับครั้งหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมา ดูอีกหนึ่งรอบนะครับว่าผมจะสามารถเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้หรือเปล่าหรือว่าผมจะไปอยู่ในทีมฝั่งปีศาจเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้อีโกะคาสกิคนเดิมคนนี้ที่ได้พากย์ศึกดวลฮีโร่อย่างเมามันนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม